ปากกระบอกเทดูเลยครับเข้าไม่เข้า โอ้มีครับทุกคนโอ้ ไปแล้วทุกทุกคนปลาไหล อ่ะครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคน อ่ะครับก็มาพบกับบ่าวจักษ์ พาลุยกันอีกแล้วนะครับผมทุกคน ก็วันนี้บ่าวจักษ์ พาลุยก็จะพามาดูบักลันดักปลาไหลนะครับทุกคนก็ใส่ไว้ทั้งหมดเจ็ดกระบอกลันนะครับทุกคน ก็เหยื่อปลานิลต้มเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ ไปยก อ่าไปกู้ลันกันเลยนะครับไปไปยกลันกันเลยนะครับทุกคนลูกเล็กนะครับกระบอกเล็กจะได้ตัวหรือเปล่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผมทุกคนวันนี้จะสุดยอดไหมครับพี่หลามเอายกกันเลยนะครับทุกคนลูกแรกอ่ะ อันนี้นะครับทุกคนหมาย ก็ถ่ายหมายให้ดูนะครับทุกคนหมายก็เป็นป่ากระเฉดแบบนี้นะครับป่าปากกระเฉดอ่านี้นะครับหมาย เอานี่ครับทุกคนกระบอกแรกเห็นแล้วยังครับ นะครับท้ายล่ออยู่นะครับทุกคน อ่ะ ยกกันเลยครับ กระบอกแรก เข้าหรือเปล่าครับ อุ้ย กระเด็น น้ำกระเด็นทุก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 เลยครับทุกคน มีหรือเปล่าครับ มีหรือเปล่าครับทุกคนเห็นหนักๆก็เดี๋ยวลองลองเทดู นะครับแกะ ปากกระบอกเทดูเลยครับเข้าไม่เข้า โอ้มีครับทุกคนโอ้ ไปแล้วทุกทุกคนปลาไหล โอ้ เข้าบอกเข้าบอกเข้าบอก ทุกคน คิดว่าไม่เข้านะครับ เข้าไปในในกระบอกอ่าทุกคนเข้าไปแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเทใส่ถุงก่อนนะครับทุกคน <laughs> คิดว่าไม่เข้านะครับทุกคน เดี๋ยว แต่เห็นหนักๆนะครับทุกคน ดีที่ไม่ หลุดลงน้ำไปนะครับทุกคน บ้าเร็ว อ่ะนี่ครับเดี๋ยวจะ เท ใส่ ถุงนะครับทุกคน อ่า เอาเทกันเลยครับทุกคน นี่ลงไปแล้วครับทุกคนปลาไหล อืมดูครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ครับทุกคน ลูกแรกแต้มแรก